ครับสวัสดีครับ เมื่อวานนี้ดินเละ หน้างานสั่งหยุดวันนี้มาเปิดบ่อใหม่ครับนี่ ลูกรังแดงๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ ใส่เกียร์ทางลงครับ นี่ปรับ slope มาแล้วครับ slope มาแล้ว มา ทำทางลงตรงนี้ครับ โอ้ลูกรังครับ แดงๆเลยครับ จะขุด ขุดไปยังไงไม่รู้ครับนี่ กำลังทำทางลงไปอยู่ครับ พี่บอยมาแล้ว โอ้ แมคโครเราทำทางลงให้สิบล้อครับ รังแห้งๆแดงๆนะครับเนี่ย คิดว่าวันนี้ไม่มีปัญหาครับ วิ่งกันยาวๆ น่าจะตักแล้วครับแบบนี้ น่าจะตักแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องถอยเข้าไปเอาดินแล้วครับแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวถอยเข้าไปรับดินก่อนครับ ครับถอยมารับดินแล้วครับโอ้ลูกรังสวยๆเลยครับเนี่ย รถย่ำเข้ามาแข็งๆเลยครับสบาย แห้งๆด้วยวันนี้ ไปเทหน้างานก็หายห่วงครับ รถไฟก็ยิ้มเลยครับแบบนี้ได้ลูกรังไป เทให้วิ่งนะ โอ้ โอ้ ลูกพี่ลูกก็ โอ้นะครับมามือนี่ มาสอยดากผมนะฮะ นี่ก็โอ้ มีดินผสมลูกรังนะครับนี่ อาอยู่ นี่เก็บมาละ มาเริ่มตักตรงนี้ครับ โอ้สวยสวย สวยงามครับสวยงาม แดงดีไม่มีดินเลยครับไม่ดีดินผสมเลยตรงนั้นน่ะ โอ้ ไปเคลียร์ อ๋อดันดินเละออกครับ ตรงนั้นยังเละๆดินเปียก ตักเอาตรงแข็งๆนี่ครับไปครับ รางแดงๆเลยครับเห็นเห็นเลย สวยๆเลยครับ โอ้แดงดีจริงๆครับ เนี่ย โอ้ มีลีลาการใส่ดินของพี่คูณครับ สวยงาม ค่อยๆใส่ค่อยๆเขี่ยครับมา วันนี้ก็ท้องฟ้าค่อนข้างจะเปิดนะครับ อืม อืม แบบนี้ก็ติดกระบะน้อยๆนะครับแบบนี้ โอ้ สวยๆ เออ น่าจะเต็มแล้วครับนี่ มาเขี่ยใส่กระบะแล้วครับ เสียดายผมออกคิวแรกครับก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปคันอื่นให้ดูด้วยเสียดายครับเสียดาย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ